ปี้จ๋า ปี้จ๋า หนูไม่มีฟันอีกแล้วนะลูก ใส่แม่เบิ่ง พี่น้อง <laughs> happy แข้วล่อนอีกแล้ว เหลือส่ำนี้แล้วแข้วเพิ่น <laughs> เฒ่าหลายแล้ว ดู เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแข้ว <laughs> ยิ้มให้เขาเจ้าเบิ่งบ่ลูกบ่ happy อะ happy พี่น้อง อันเฮาถ่ายไว้เบิ่งเวลาเพิ่นบ่อยู่นำเฮาแล้ว ช่วงนั้นเฮากะอันนั้นเมื่อยนำเพิ่นเนาะ เพิ่นป่วยอะนะ เพิ่นย่างบ่ได้ เห็นบ่ อันนี้เพิ่นคลานเอา อันนี้เป็นแผลเบิดเลย เป็นอันนั้นบาดเบิดเลย ขาเพิ่น เพิ่นย่างบ่ได้ล่ะ เพิ่นคลานเอา ฮู้ความเด้ เพิ่นน่ะ ฮู้ความเด้ ลูกชายข้อย ฮู้ความเด้ happy น่ะ แม่นบ่ลูกบ่ นั่นน่ะ มักเด้ มักให้เฮาจับเพิ่น นี่ มักแฮงนี่ มักหลาย แม่นบ่ลูกหล่ะ มักหลาย ลูกชาย happy ข้อย กินข้าวไหม เว้าเรื่องกินข้าวหูตั้งเลยพี่น้อง กินข้าว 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 <laughs> กินข้าว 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 หิวแล้วเหรอ ทำหน้าไง ทำยังไง ชุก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  นะ เห็นบ่ เพิ่นสิลุกบ่ได้พี่น้อง เพิ่นอยากเล่นนำ แต่ว่าเพิ่นลุกบ่ได้ เพิ่นเป็นหมาขี้เล่น เอ๊ะ นะ เอา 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 โดน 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 มาเร็ว กินข้าวเร็ว กินข้าว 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 ให้แม่เอาข้าวให้กินเหรอ ทำไง เฮ้ย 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 แข้วล่อง แข้วล่องแล้ว บ่มีแข้วแล้ว เฒ่าหลายแล้ว พ่อทำอะไร ดูพ่อดิ ทำอะไร หิวข้าวเหรอ ไป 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 แม่เอาข้าวให้กินไป